สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube ช่างต้อมแทรกเตอร์ครับ จุดนี้ลูกค้าก็ลองรถครับ หลังจากที่ ทำเครื่องเสร็จใหม่ครับ รถคันนี้ก็ สิบกว่าปีแล้วครับ ประมาณ สิบห้าปีแล้วครับรถคันนี้ จนหลังคาไม่เป็นหลังคาแล้วครับ <laughs> จนเอา สังกะสีมามุงเอาครับ สภาพก็ตามใช้งานครับรถสิบห้าสิบหกปีแล้วครับ ก็ลองครับ ก็ ปรับจูนไปเรื่อยครับ
ไปตัดคลิป
นี่ก็ลองยกหางครับ
เรียงไหมครับผม ผมเรียงไม่ว่าสิบสี่สิบสาม ผมเรียงเมื่อไหร่
อากาศมันยังเข่าอยู่มั้ง
ของเก่าใส่ยังอยู่ อืม แล้วก็ลองเบิ่ง <laughs> จากเราไปหาดักเนาะ มันบ่เป็นหม่องขึ้นว่าเลย
โอเค
กล้องก็กล้องแท้อยู่นะเป็นหยังอยู่ว่ากล้อง
มันแบบ มันหนัก วางสิมันหนัก ของอะไรกันหนัก
อ่ะ ก็ ลองอีกรอบสองครับ ก็ปรับจูนกันใหม่อีกรอบนี้ รอบแรกหางยังยกช้าครับเพราะว่าอากาศมันเข้าเนาะ เราก็ไล่อากาศใหม่ อันนี้ก็ไม่ได้ปรับไถหรอกครับเพราะว่าเราลองเฉยๆครับ ลูกค้าลองเฉยๆ เห็นว่าเขาเปลี่ยนหางตัวใหม่นั้นเขาดี เห็นว่าเขาเปลี่ยนหางใหม่อันเปลี่ยนตะกอนมันใหม่นั่น โอเคครับหางก็ขึ้นปกติแล้วครับ หางก็ขึ้นเร็วปกติแล้ว รอบแรกก็ช้าๆครับ รอบแรกก็จะช้า โอเค ก็เอ่อคัดท้ายคัดท้ายก็หย่อนแล้วครับให้เพราะว่าเดือยมัน เดือยอ่าที่ยันไว้ เดือยที่ยันตอนยกมันสึกครับเลยทำให้คัดท้ายห้อยครับ รถคันนี้ก็คุ้มแล้วครับ จนลูกค้าได้ออก คันใหม่แล้วครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ ลูกค้าก็ใจรักในรถฟอร์ดครับ โอเค ยกหางปกติ อันนี้ เดิมๆโครงจะเป็น ใบยี่สิบสองครับ พอดีลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นใบยี่สิบสี่ครับ เปลี่ยนใหม่เป็นใบยี่สิบสี่ ถ้ารถใครที่ใส่เบอร์ยี่สิบสอง ใครยี่สิบสองนิ้ว อยากเปลี่ยนเป็นยี่สิบสี่ก็เปลี่ยนได้เลยครับไม่เป็นอะไรครับ ให้แต่แกน เอ่อ ให้แต่แกน ให้แต่ วงใบไถครับให้มันเข้าแกนได้ครับก็ใส่ได้เลยครับ ใบยี่สิบสี่ก็ใส่ได้ครับ ลูกค้าก็ไม่ได้ใส่คานไม้มีดครับเพราะว่า ลูกค้า รถคันนี้ ส่วนมากจะ รับจ้างครับไถ หัวมันครับเพราะว่ามัน ถ้าเราอ่ายังไม่ถอดคานไม้มีดออกมันจะเกาะเนาะ มันจะเกาะต้นมันมันต้นมันมันจะหัก พอดีลูกค้าก็ถอดคานไม้มีดออกครับ มันจะได้สูง จะได้ไถ ไม่เกาะต้นมัน หลังจากลองครับ ทำเครื่องใหม่เนาะฟิตเครื่องใหม่ ก็ตามกาลเวลาแล้วครับ ที่จริงเครื่องรุ่นนี้ทนมากนะครับเผอิญว่า ลูกค้า ไม่ค่อยได้ดูแลเรื่องกองครับขับ รับจ้างอย่างเดียวครับ เปิดเสื้อกองครับเสื้อกองมีปัญหาครับ ก็เลยทำให้ฝุ่นเข้าเครื่องครับ ไม่ว่าแต่รุ่นไหนยี่ห้อไหนครับ ถ้าฝุ่นเข้าเครื่องนี่เรียบร้อยครับ เราวันนี้ เราอยู่อำเภอ ชานุมานครับอำนาจเจริญครับ มาไกลครับวันนี้ ยิงตรงมาจากขุขันธ์เลย มาถึงอำเภอชานุมานครับ จังหวัด อำนาจเจริญครับ นี่ก็บ้านน้องแมงดาครับ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญโอเคครับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ